สวัสดีครับ คลิปนี้ผมไอจาก ai it เรามาอยู่กับสมาร์ทโฟนจอพับได้หนึ่งรุ่นครับ ที่ผมคิดว่านี่คือสมาร์ทโฟนจอพับได้ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ออกแบบมาตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากที่สุด และก็น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องครบครันทุกอย่างดี perfect ที่สุดของสมาร์ทโฟนจอพับได้ครับ กับ Samsung Galaxy Z Fold สี่ ครับ Samsung Galaxy Z Fold สี่ ผมมองว่านี่คือสมาร์ทโฟนที่วิศวกร Samsung ให้ความใส่ใจในเรื่องของการใช้งานเป็นหลักมากครับ นี่คือสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่เวลาเราใช้งานจอด้านนอก ไม่รู้สึกถึงความเมื่อยล้าหรือว่าต้องเอื้อมนิ้วมือมากจนเกินไปครับ เพราะว่าตัวเครื่องนะครับหน้าจอด้านนอกมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของอัตราส่วนหน้าจอมาเป็น ยี่สิบสามต่อเก้า ครับทำให้เราสามารถเอื้อมใช้งานหน้าจอในนิ้วเดียวได้ และที่สำคัญนะครับ อัตราส่วนนี้เวลาที่เราใช้งานพิมพ์จอด้านนอกเนี่ยมันเป็นอัตราส่วนที่หน้าจอมันไม่แคบจนเกินไป สามารถพิมพ์ใช้งานได้เหมือนกับว่าเราใช้งานสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปครับ ต่างจากรุ่นเก่า สอง รุ่นก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ที่หน้าจอเขาจะมีความยาวขึ้นมาหน่อยครับ เป็นอัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อเก้า ทำให้การใช้งานเรื่องของการพิมพ์จอด้านนอกเนี่ยมันจะยากกว่ารุ่น Galaxy Z Fold สี่ ตัวนี้ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เรากางหน้าจอออกมาด้านในนะครับ เรื่องเวลาที่เราใช้งานจอด้านในเนี่ยประสบการณ์ที่เราจะได้ในการจับถือนะครับเหมือนกับว่าเราถือแท็บเล็ตเครื่องเล็กๆเครื่องเบาๆหนึ่งเครื่องเลยครับน้ำหนักการจับถือเวลาที่เรากางออกมาเนี่ยสามารถจับถือมือนึงและอีกมือนึงใช้เลื่อนเหมือนกับว่าเรากำลังใช้งานแท็บเล็ตได้แบบคล่องตัวแล้วก็ไม่หนักมากสามารถทำทุกอย่างนี้พกอยู่ในกระเป๋ากางเกงของเราได้ครับ ส่วนเรื่องของความลื่นไหลหน้าจอ Samsung Galaxy Z Fold สี่ ตัวนี้ก็หายห่วงครับ refresh rate ทั้งจอนอกหรือว่าจอในก็ตามนะครับ refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับ ส่วนความดีงามนอกจากตัวเครื่องที่ weight balance ดีแล้ว หน้าจอดีแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกล้องครับ กล้องหลังของ Samsung Galaxy Z Fold สี่ รอบนี้ เป็นการยกโมดูลกล้องทั้งหมดจาก Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series ใน เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสอง Plus มาอยู่ใน Samsung Galaxy Z Fold สี่ รุ่นนี้ครับทำให้ทุกการถ่ายภาพของเราไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide หรือแม้กระทั่งช่วงที่เราจะใช้ระยะซูม tele หรือไปจนถึงระยะ digital zoom ระดับ สามสิบ เท่าเนี่ยทุกระยะที่เราสามารถใช้งานได้เรียกได้ว่ามีความคมที่มากกว่ารุ่นก่อนแบบหลายเท่าตัวจริงๆครับ นี่คือสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่มาพร้อมกับกล้องไว้ใจได้ในการถ่ายภาพมากที่สุดของ Samsung ณตอนนี้จริงๆครับ ส่วนด้านการถ่ายวิดีโอของ Samsung Galaxy Z Fold สี่ ตัวนี้ยังไงก็หายห่วงสบายครับ เพราะนี่คือกล้องที่มีการอัปเกรดเรื่องฮาร์ดแวร์ระดับ flagship แบบ เอส ยี่สิบสอง และซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ทุกอย่างระดับ flagship ทั้งหมดทำให้การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอของเราทุกอย่างครบถ้วนต่อการใช้งานสำหรับสมาร์ทโฟนจอพับจริงๆครับ นี่คือสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ภายในตัว สี่ พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์อเวอร์ เท่ากับ Samsung Galaxy Z Fold สาม ปีก่อนครับ แต่เรื่องของการจัดการพลังงานเนี่ยต้องขอขอบคุณจริงๆ ที่รอบนี้เขามาพร้อมกับ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ทำให้เราสามารถใช้งานสมาร์ทโฟนตัวนี้ได้เต็มวันสบายๆ กับสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่ปกติเนี่ยจอพับแบบอย่างเงี้ยทรงเนี้ย เรื่องของแบตเตอรี่เป็นเรื่องที่จัดการได้ยากมากๆครับ ไม่ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนั้นจะมีแบตถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์อเวอร์ก็ตาม แบตก็ไม่พอใช้ครับ แต่สำหรับ Samsung Galaxy Z Fold สี่ ตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ช่วยจัดการด้วยแล้วก็ เอ ไอ ด้วยทำให้การจัดการพลังงานการจัดการแรมของตัวเครื่องต่างๆ มันครบถ้วนครบครันในการใช้งานจริงๆ เราสามารถใช้งานสมาร์ทโฟนจอพับได้ครั้งแรกของผมเลยที่ใช้งานเต็มวันได้สบายๆสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold สี่ และในเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ในการใช้งาน Samsung Galaxy Z Fold สี่ มาพร้อมกับ Android 12L ภายในตัว แล้วก็ครอบทับด้วย One UI สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ครับ เรื่องของการใช้งาน Android 12L กับ Samsung Galaxy Z Fold สี่ ตัวนี้ทำให้การใช้งานของเรานั้นง่ายขึ้นครับ เพราะว่าเขามีฟีเจอร์อันนึงที่เรียกว่า Taskbar ครับเวลาที่เราเปิดเข้าแอปต่างๆ ก็จะมี Taskbar อยู่ทางด้านล่างครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องกลับมาที่หน้าโฮมอีกต่อไปเวลาเราใช้งานแอปพลิเคชันอะไร สามารถปรับเปลี่ยนแอปหรือว่าเปิดหน้าจอ สอง หน้าจอในการทำงาน หรือว่า สาม แอปพร้อมกันในการทำงาน ก็ได้ง่ายๆผ่านเจ้า Taskbar ตัวนี้เลยครับทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนจอพับของเราเนี่ยมันง่ายคล่องตัวมากกว่าเดิมจากรุ่นก่อนๆหรือว่าสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นที่เวลาที่เราจะปรับเปลี่ยนไปแอปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ยุ่งยากต้องกลับมาหน้าโฮมใช่ไหมครับแต่ณตอนนี้คือไม่ต้องนะครับเขามี Taskbar อยู่ทางด้านล่างให้เราทำให้เราง่ายแล้วก็แทบไม่จำเป็นต้องใช้หน้าจอโฮมอีกต่อไปเลยครับเวลาที่เราเปิดเข้าแอปต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชิน Taskbar ด้านล่างนะครับ Samsung ก็ยังคงมี Smart Panel ด้านข้างมาให้เราใช้งานเหมือนเดิมครับเราสามารถเลื่อนแอปลากแอปมาเปิดใช้งานได้ตรงนี้ได้เช่นกันครับตั้งแต่ผมใช้ Galaxy Z Fold สี่ ตัวนี้ผมแทบไม่ต้องใช้นิ้วเลื่อนปัดกลับมาหน้าโฮมตลอดทุกครั้งเลยนะครับจากเดิมเวลาที่เราใช้งานมือถือรุ่นไหนๆก็ตาม โอ เอส ไหนก็ตามเวลาเราใช้งานหนึ่งแอปเราต้องมาเลื่อนปัดกับหน้าโฮมใช่ไหมครับณตอนนี้คือเหมือนเราใช้คอมพิวเตอร์เลยครับเราไม่ต้องกลับมาหน้าโฮมอีกแล้วเราเปิดแอปอยู่เราอยากจะสลับแอปเราก็แค่กดตรง Taskbar ทุกอย่างก็ทำงานได้ราบรื่นเรียบร้อยมากๆครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold สี่ กับระบบปฏิบัติการ Android 12L นะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ผมรักและก็ชอบปลื้มมากๆสำหรับ Samsung รุ่นนี้เลยเป็นครั้งแรกที่ผมปลื้มแบบปลื้มขนาดนี้จริงๆสำหรับสมาร์ทโฟน Samsung ครับแต่สำหรับสายเล่นเกมหรือว่าสายไถ Instagram อะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราจะพบเจอประจำปัญหาของสมาร์ทโฟนจอพับเลยก็คืออัตราส่วนหน้าจอแบบเนี้ยมันไม่เหมาะต่อการเล่นเกมหรือว่าถ่าย Instagram ครับเพราะว่ามันเอาตรงๆคือมันแคบมากครับแต่ Samsung เขาคิดมาให้เราแล้วครับเราสามารถปรับแต่ละแอปได้ครับว่าเราต้องการให้แอปเนี้ยแสดงผลที่อัตราส่วนเท่าไหร่อย่างเช่นว่าอันนี้คือหน้าจออัตราส่วนเต็มของเขาใช่ไหมครับแต่เราต้องการให้มันหน้าจอแคบลง เพื่อที่เราสามารถเล่นเกมได้ง่ายขึ้น หรือว่าปัดไถ Instagram ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็สามารถเลือกปรับให้แอปนั้นเนี่ยแสดงผลที่อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ก็ได้ หรือว่า สี่ต่อสาม ก็ได้ครับ เพื่อง่ายในการใช้งาน อันนี้แหละคือข้อดีข้อโกงที่เราจะได้จากซอฟต์แวร์ของ Samsung Galaxy Z Fold สี่ ที่สมาร์ทโฟนจอพับได้ค่ายอื่นๆ หรือว่าแบรนด์อื่นๆส่วนใหญ่เนี่ยมันทำจุดนี้ไม่ได้เวลาเล่นเกมของจอพับค่ายอื่น มันเลยเป็นอะไรที่ลำบากมาก แต่พอมาเล่นเกมบนจอพับ Samsung Galaxy Z Fold สี่ มันเป็นอะไรที่โกงมากครับ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะได้ทั้งหมดจากเจ้า Samsung Galaxy Z Fold สี่ ในด้านการใช้งานเลยนะครับ ส่วนด้านของความทนทานเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นจอพับ และนี่เป็นจอพับที่น่าจะทนทานแล้วเหมาะต่อการใช้งานในไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้มากที่สุดครับ เพราะว่าเขากันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ครับทำให้เรามั่นใจได้ว่าเวลาที่เราใช้งานเวลาเดินทางไปไหนแล้วเจอฝนตกหรือว่าโดนน้ำสาดอย่างเงี้ยเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่รอดกับเราได้ครับสำหรับสมาร์ทโฟนจอพับ Samsung Galaxy Z Fold Samsung Galaxy Z Flip สี่ ซีรีส์พวกนี้กันน้ำได้ครับ นี่คือสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่เราสามารถนำมาใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบคล่องตัวเหมือนใช้งานสมาร์ทโฟนทั่วไปได้สักทีครับ เอาล่ะสำหรับคลิปรีวิว Samsung Galaxy Z Fold สี่ ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้หากใครที่มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปผมจะรีบไปตอบทันทีครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า